ขาทรายชุดนี้ ทั้งอะแดปเตอร์ด้วยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เอ็ม ดี ที ตัวนี้ชุดพันท้ายราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวตัวกล้องเล็งนี่ก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น ตัวปืนน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นสองพัน บาท บางร้านจะขายถูกขายแพงก็แล้วแต่นะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว ปืนกระบอกนี้นะครับ
เห็นเห็นได้แต่ว่า อุปสรรคคือเสียงมันขยาย
โดนครับโดนนะสุดท้ายโดนเป็นเป็นเพจเหล็กขนาดสองนิ้วครึ่งที่ระยะหนึ่งร้อยเมตรครับ ยิงโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเป็นขาทราย แล้วก็ ป้องพันท้ายแบบไม่ใช้หมอนทรายนะครับ เป็นพันท้ายลอยนะครับยิงแบบพันท้ายลอย
ขยายขยายกับขางกันเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
โดน โดนโอ้ มิด
โอ้ยนี่จะบุหรี่กับขาง
มิด โดน โดนโอ้หนึ่งนิ้วก็โดนโอ้โหสุดยอดสุดยอด มีเพจเหล็กอยู่สี่ตัวครับ ตัวสุดท้ายน่ะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแค่หนึ่งนิ้วครับ ที่ระยะร้อยเมตรท่านอนยิงพันท้ายลอยครับ
ผมสิเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนหนอกแล้วก็ใส่เวทตัวนี้
เม็ด
อย่างเงี้ยหนูใส่หรอก
บ่อันกับค่ายใหม่นะ
โดนโอ้มาละมาละ
คือหัวดีกว่า
โดนโอ้ มาละมาละ โดนโอ้ย
มันก็มันก็คือเรียนรู้มันแต่มันดีกว่าตัวแบบนี้คือแบบนี้
โอ้หนึ่งนิ้วก็โดนโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โห
แต่มันบ่ได้มันเงียน
ห้านัด สี่แต้มเนาะโอ้หนึ่งนิ้วก็โดน ยอดสุดยอด
ถ้าถ้าเกิดยิงยิงไหลลอยแล้ว
ตัวนี้มันไงวะตัวนี้ใส่วะ
โดน
น่ะเห็นบ่
โดนโอ้สองนัด
พ่อตัวนี้พ่อสามสี่สามสี่
โดนนะ
เห็นบ่
โดนบ่น่ะ
ไปโดนไหม
มิดมิดสองนัด
นั่นแหละนะ
โอ้ยิงยากไปมั้งนิ้วหนึ่งน่ะเนาะ
เดี๋ยวมันหน่อย
นิดเดียว
จะฟิกเพลงดีสิ สามสี่
เป็น
มันยิงยากไปมั้ง หนึ่งนิ้วครับยิงไม่โดนครับยิงยากไป
ดีมันแน่นเลย หลังจากนั้นการเคลื่อนเปลี่ยนโวเศร้ามันเศร้าอยู่
เมตร โดน มาแล้วมาแล้ว
ล้างมันกล่องมันหลัง
สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับหลังจากที่ สอบถามราคานะครับปืน ที่ปรับแต่ง จากพันท้ายไม้ ซึ่ง เป็นรุ่น ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ATONE ลำกล้องยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เจ้าของปืนคือคุณแพทนะครับที่จังหวัดอุบลนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับมีส่วนประกอบหรือว่ามี อะไหล่ชิ้นไหนที่ปรับเปลี่ยนใหม่บ้างนะครับไล่มา ด้านหน้าเลยก็จะเป็นขาทรายนะครับ
อันนี้เปลี่ยนลูกนะ
ขาทรายชุดนี้ ทั้งอะแดปเตอร์ด้วยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับชุดพันท้ายของ ของยี่ห้อนี้นะครับ
อันนี้ อาร์ ดับเบิลยู เอส
เอ็ม ดี ที นะครับ เอ็ม ดี ที ตัวนี้ชุดพันท้ายราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็จะมี น่าจะเป็นตะกั่วนะครับวัสดุตัวนี้เป็นตะกั่วถ่วง มีด้านหน้านี่สี่เม็ดแล้วก็มีตรงที่พันท้ายนี่อีกสองเม็ดนะครับเฉพาะตัวตะกั่วถ่วงเนี่ยงบอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ เปลี่ยนไปแค่สี่จุด กล้องเล็งกล้องเล็งที่ใช้เป็นรุ่น Vortex Vortex Viper นะครับ
ต้องมีแข่งสู้เนี่ยหนึ่งที
ห้าขีดยี่สิบห้า
ตายแท้ต้องมีแข่ง
คูณห้าสิบ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเส้นเล็ง เอฟ เอฟ พี นะฮะ ตัวตัวกล้องเล็งนี่ก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาท แล้วก็มีแหวนรัดกล้องนะครับแหวนรัดกล้องเนี่ยเฉพาะแหวนคู่นี้ราคา สามพัน บาทนะครับ
ตอนแรกมันบอกไอ้ว่าหมู่บ้านที่นี่นาย
รางนะครับรางเนี่ย
ตอนนี้
ถ้ายิง tactical เขาอาจจะพายิงที่ระยะ
บอกอะไร บอก
สองร้อย เมตรนะครับ
รอสอบสามี
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
สามีตามหาที่
ต้องเป็นรางชดเชยนะครับตัวนี้เป็นรางชดเชย
ยอมบอ
สามสิบ เอ็ม โอ เอ
ที่ว่า
ราคารางชดเชยตัวเนี้ย
อย่าง ส่งอ่ะ
ห้าพัน บาทนะครับ
ว่ากูเแกไป
หมอนทรายตัวนี้ตัวนี้หมอนทรายเป็นเป็นหมอนทรายที่เอามาวางโชว์นะครับวันนี้
คนรู้ว่า นี่
คุณแพทไม่ได้เอาหมอนทรายที่
โชว์นะ
ที่เป็นหมอนรองพันท้ายแล้วก็หมอนที่เกาะติดอยู่ที่รางหน้าเนี่ย มาให้ดูแต่ว่าตัวหมอนทรายทั้งหน้าหลังเนี่ยชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวปืนน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นถึงสี่หมื่นสองพัน
แล้วก่อนที่เขานั่งรถยังไง
บาทบางร้านจะขายถูกขายแพงก็แล้วแต่นะครับ
บอกพี่เขานั่งจับมือยังไง จับมือเอามือทำไง
เบ็ดเสร็จแล้ว
มือซ้ายทำไง
ปืนกระบอกนี้นะครับ ราคารวมๆแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับ โอเค
ไป
เดี๋ยวเราไปยิงทดสอบความแม่นยำของปืนกระบอกนี้ให้ชมกันนะครับ
อ่าให้ป้าปืน
ก็จะลองเทสกลุ่มกระสุนปืน ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ATONE ลำกล้อง ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับที่ นำมาปรับแต่งเปลี่ยนสต็อกเปลี่ยน อุปกรณ์ให้เป็นชุดยิงแบบ tactical นะครับ จะยิงที่ระยะห้าสิบเมตร กลุ่มละห้านัดนะครับ เป็นปืนที่ ตั้งเส้นเล็งโดยใช้ กระสุนอิเล็กฟอร์สนะครับแต่ว่าการทดสอบยิงกลุ่มรอบนี้เราจะใช้ลูก อาร์ ดับเบิลยู เอส กล่องส้มดำนะครับ อาจารย์ออสอาจจะบอกว่าไกแกแข็ง ไม่เป็นไรนะครับ คือปืนยิงแนว tactical เนี่ยเขาต้องวิ่งยิงยกปืนยิงนะครับเขาจะปรับแต่งไกให้ ให้แบบว่าเสียบางไม่ได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสปริงเดิมนะครับ โอเค
บ่ถูก
มัว มวนหนึ่ง
อันนี้อันนี้ปั๊บจักหลายแล้วครับนี่
อ่ายับอันผมผมผมปรับไปลอย เจ็ดซีโร่
โอ้โห
<laughs> คือปืน ปืนปืนคุณแพทตั้งตั้งระยะ set zero ไว้ที่ห้าสิบแต่ว่าตะกี้ยิง tactical ที่ระยะร้อยเมตรนะครับ ลืมลืมปรับเส้นเล็งใหม่ตอนนี้หมุนมาแล้ว กลุ่มตะกี้ยังไม่นับนะครับเดี๋ยวเราเริ่มนับใหม่
วันนี้เลยบอกเห็นลูกกระสุนเขาอยู่ ไหนเอก เขียนเมียบ่นั่น เขาอยู่บ่นั่น มันก็โอเคอยู่แล้วทำเดีย
ใต้เป้านะครับ
บ่กับเป้าน้อยละ
อ๋อ
ไปแล้วพี่
โอเคครับเร่งเร่งเลยครับ
ฝั่งนี้อยู่
จากนั้นล่ะครับ
รับได้นะเขามีเขาอยู่เอาเลย
ไหนฝีมือฝีมืออยู่ไหน
ยิงที่โจย
โอ้
ก็
นี่ยิงครั้งแรกนะ
ยิงไปแล้วสี่นัดนะครับ
ยิงตั้งก่อน ก่อนหน้าอีก
เป็นยังไงรู้อยู่บ่นั่น
ยิงไปแล้วสี่นัดกลุ่มตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ยิงก่อนหน้าอีกแหละ อันนี้อันนี้อันนี้
เหรียญห้าสิบตังค์ครับ
ของกลางอ่าแล้ว
ต่อในก็กระดาษ
กลุ่มกระสุนสี่นัดอยู่ที่ประมาณเหรียญห้าสิบตังค์
ปั๊บปั๊บ
ยิงสามนัด
ปั๊บ
เหรอ
ปั๊บ ยิงหัวน็อตให้ออฟดูดิ
ต้องเข้าใจว่าปืนแนว
ยิงหัวน็อต
tactical เนี่ยเขาจะจะใช้ไก
เห็นปะ เออ
ไกเดิมนะครับไกเดิมจากโรงงาน
ต้องรอยเมตรให้ผมแน่นผมแน่ไม่เห็น
ห้านัดเกาะกลุ่มสวยนะครับไม่เกินไม่เกินเหรียญบาทนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนอีกกลุ่มหนึ่งครับเอากลุ่มละหานัดพอ หืมใส่ไปอีกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยแม่นแม่นคือพี่แคทว่ามันต้องไปเก็บใส่กระดาษไหม
หกนัดแล้วได้
เพราะว่าเมื่อกี้มัน
เอาไหมนี่ละเอาเดียวไหม
คือที่ว่านะมันมันไงเนาะมันโดนมันหัวมันโดนส่วนใด
ครับ อ่า ทำความคุ้นเคยกับตัวปืนนะครับเพราะว่าปืนกระบอกนี้เป็นของคุณแพทแต่ว่าทดสอบการยิงโดย
แล้วผมไปเปลี่ยนผมไปปรับไหมในว่าหัน ร้อยเมตรนะ เขาแค่ประโยชน์เดียวเลย
อาจารย์ออสนะครับกลุ่มนี้จะเอาจริงนะครับ
พี่พูดเฝ้าร้านเหรอพี่ไปพี่พูดเฝ้า
ตะกี้ยิงไปหกนัด
ได้กับพี่พูดไปพี่เฝ้าร้าน
ก็ได้กลุ่มที่สวยมากนะครับกลุ่มสวยมาก
นี่นี่นี่
กลุ่มนี้เอาจริงนะครับ
อะไรยิงยิงหัวนะ
มาร้อยเมตรบริยานไผละวัน
เอ้าไปเองสัตว์
นี่นี่
หืม
โอ้ยอดเลย
นี่ครับยิงกี่กี่นัดเมื่อกี้ห้านัดอ่ะ
จานกลุ่มไหนจานอต เอาบนศาสตร์นะครับโอเคบนศาสตร์ กระสุนนัดแรก
ก็ไปเลย
ออกขวานะครับออกขวา
อุตส่าห์เพื่อเลยนี่
เป็นขวานะครับ
ไม่นานผมปืนลงมาเอาปืน
ดูกลุ่มนะครับก็
อ๋อ
จะไม่หมุนปรับ
ของ
ซ้ายขวานะครับเพราะว่าใช้กระสุนคนละตัวกันนะครับใช้กระสุนคนละยี่ห้อกัน
เขาเรียกลูกกด ไม่เห็น
ก็จะเล็งที่เดิม เบียดกันเลยนะครับสองนัดแรกกระสุนเบียดเม็ดกันเลย
อันนี้กี่โมง ห้าสิบ
อะไร ห้าสิบปี แต่
สามนัดรูเดียวกันครับ
เออหวาน
เสียง
นัดนี้หลุดครับ <laughs> ทำให้กลุ่มกระสุนสามนัดแรกที่ทำได้เป็นเม็ดยาพารากลายเป็นเหรียญบาทนะครับนัดที่สี่หลุดนะครับน่าจะเป็นที่
เช้าส่งมา
ความเบี่ยงเบนของลูกกระสุนนะครับ
ว่าจะฝากซื้อน้ำ ส่งลูกไอ้ที่ไปซื้อให้ไม่หลับ
รูเดียวกันครับสี่นัดสวยนะครับมีหลุดนัดเดียวนัดที่สี่
เฮ้ย
ห้านัด
พี่พี่พี่ออสจะไปอันนี้
เอาให้เอาให้
ให้ไปขี่รถ บี เอ็มกับพี่
กระจ่างนะครับเอาให้กระจ่าง
ไม่ได้ไปรถแตกพัง
จานอตจะยิงอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ
อ้าว เป็นไร
เพิ่งไปทำโช้คมา
ที่ระยะห้าสิบเมตร
อ้าวโจ๊กหัววะเอากระเป๋าไหมพี่ไหม
ไม่ถึงเออช่องแตก
กลุ่มละห้านัดนะครับยิงไปแล้ว
ไอ้พี่พี่แพทกลับกลับใช่ไหมพี่แพทกลับทางอู่ผมเดี๋ยวแพทไปเอาดิ
สองกลุ่มกลุ่มแรกยิงไปหกนัด ตอนนี้จะจะปรับ
ขี่ขี่แตกหน้าหลังเลย
ซ้ายขวานะครับเส้นเล็งให้
แบบเออขึ้นดีเลย
ให้ กากบาทอยู่ตรงกลาง
แล้วบอกคุยกัน
แล้วพี่ส่งส่งไอ้
เป้านะครับ
มันบอกมันบอกมันบอกว่าเฮ้ยไม่
เคมอ่ะ
ผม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 ประกันให้อยู่ก็มันอยู่ที่อยู่ที่ประกันที่อยู่
เป็นกล้อง กล้อง Vortex
เออค่าส่งผมมาหมื่นหนึ่ง
Viper บอกตัวนี้ Viper นะครับเนาะ
ส่งไปจากมาหมื่น
Viper เนาะตัวนี้เนาะ
อ๋อส่งรถไปเลยใช่ไหมพี่อ่าอ่าอ่า
Viper ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ก็มีสองวิธีครับต้องส่งรถมาคือไม่รับผิดชอบค่าส่งมาผมอ่ะ
สี่หมื่น
เอา
เออแบบ
แล้วมันจะรับประกันทำไม อันนี้ร้านร้านอยู่ไหน
หรือร้านใหญ่ละร้านไอ้
อยู่กรุงเทพอ่ะ
ใช่ รับทำพวกรถไอ้ รถติพวกเกี่ยวกับโอลิงโดยตรง
เอา
สงสัยให้ลูกน้องทำลูกน้องประกอบ
จันหมิงด้วยป่ะพี่
มันเละ
ใช่ไหม
เออ
อาจารย์หมิงใช่ไหม
เออ
อ๋อ
เพราะมันมันมันไม่ใช่เพราะโช้ครถผมไม่ได้แตกตอนแรก
อืม
มันแค่ คือน้ำมันมันเสื่อม
เกือบกลางเป้าเลยนะครับ
เสื่อมสภาพ
ครับ
กระสุนสูงนิดนึงอาจจะ
แต่ตอนหน้าคือโช้คหน้าไม่มีปัญหาอะไรเลย
ปรับเฉพาะซ้ายขวานะครับจารย์ออสไม่ได้ปรับความ
แต่หลัง
เออแต่ว่าจะขึ้นหน้าแตกน้ำมัน
สูง ก็เรียกว่าเข้าตรงกลางได้เลยนะครับนัดแรก
ลองเอาเอายิงดิเอาลงยิงดิยิงยิงยิงหัวหลอดนี่อ่ะคือ
ฮะ
แค่เอายิงก่อนไปปั๊บไปมาก่อนลูกเรือไหมลูกตัวนั้นเรือไหม
มี
อ่า
สอง
ฮะ
โอ้ร้อยรูครับ กระสุนสองนัดเห็นแค่รูเดียวครับสองนัดร้อยรู
ปั๊บปั๊บไปเลย ไปเลยไปทางนั้นเลยยิงหัวหลอด
มาได้มาจากไหนอยู่
แกะติ๊กเกอร์พี่ ต้อง
โอ้ นัดที่สามยังไม่โตกว่าเม็ดยาพาราครับ กระสุนทั้งสามนัดร้อยเข้ารูเดียวกันทั้งหมดนะครับ
มาจากไหนกันเนี่ย มันมาจากไหนอยู่น่ะ กระสุนมัน
แสดงว่าเมื่อกี้โดนหนึ่งสองรอบไม่งั้นไม่ขนาดนี้ได้ ได้แน่นอน
<laughs> นัดที่สี่มีหลุดนะครับ จากกลุ่มกระสุนหนึ่งแล้วก็กลุ่มกระสุนที่สองที่ได้ กระจุกเป้าเป็นเหรียญบาทตอนนี้น่าจะอยู่ที่เหรียญห้านะครับ โอ้ยิงเข้าสามนัดร้อยรูแต่ว่า นัดที่สี่เนี่ยหลุดไปไกลนะครับ
ใช่เป็นรอยดิ
สงสัยไม่ได้เบียร์
ไม่ใช่
อ่าเข้ารูเดียวกันทั้งสี่นัดนะครับเป็นกลุ่มกระสุนที่ เกือบจะสวยนะครับเกือบจะสวย เกือบจะร้อยรูนะครับ
ไอ้ทับอีก
น่าจะเกิดจากความเบี่ยงเบนของของลูกกระสุนเองนะครับฮะ
กระสุน
อ๋อมีมีหล่นอยู่ตรงนั้นนัดหนึ่งมามามา มาดูนัดปิดเกมครับ ยิงที่เป้าเป้าเลย นั่นเลยนะครับ
โอเคอยู่
กระสุนห้านัด กลุ่มประมาณเหรียญสลึงครับกระสุนห้านัด ยกเว้นนัดที่สี่ที่ยิงไปเมื่อสักครู่เดี๋ยวเราเอาเป้ามาดูกันใกล้ๆนะครับ
ก็โดดเนาะสามนัดเนาะ
มาดูกลุ่มกระสุนกันใกล้ๆนะครับคือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกที่จานออสทำความคุ้นเคยกับปืนก็ถ้าใช้ เหรียญสลึงนะครับเป็น
เมียนครับ
ตัวเปรียบเทียบนะครับอันนี้คือกลุ่มแรก
เมียนครับ
ตอนนี้เล็งที่ กลางเป้า
มีสามตัวของคู่เดียวกัน
กระสุนขึ้นขวาบนนิดหน่อยนะครับ
เออได้ครับอีกสองคลิป
ก็จะสามารถใช้ใช้เหรียญสลึงนะครับปิดมิดกลุ่มนี้หกนัดนะครับเหรียญสลึง
ต้องติดนี่นี่ก็ได้ ไปส่งหาสิบหลา
ผมไปไหน
โอ้ย
กลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มนี้นะครับ
ฟังเนาะอาจจะเลย
กลุ่มนี้ก็ ก็ยิงไปห้านัด
ฟังเลยครับ
เข้าใจว่าเป็นนัดที่สามที่ที่หลุดมาแต่ทั้งหมดนะครับ
อะไรหาอะไร
ทั้งหมดก็
ฟังถึงหน้า
สามารถที่จะใช้เหรียญสลึงปิดมิดนะครับ
เอาแล้วขอต้องการสาม
กลุ่มสุดท้ายเนี่ย ยิงไปยิงไปหกนัดนะครับ จะมีนัดหนึ่งที่หลุดอยู่ตรงเนี้ย ไม่มั่นใจว่าจะเป็นนัดที่สามหรือนัดที่สี่นะครับ แต่ว่าที่เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ เป็นกลุ่มหลักๆ ตรงนี้ เล็กกว่าเหรียญสลึงนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางของเม็ดยาพารานะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากจานท้ายกระสุนเนี่ย ก็โตกว่าจานท้ายกระสุน
กระจาย
นิดเดียวนะครับ กลุ่มนี้ โอเค ก็ เป็ดนักล่าสรุปว่านะครับ สรุปแว่สรุปว่านะครับ ปืนทรง tactical นะครับ ปืนทรง tactical
หนึ่งสองอ่ะ
ที่ยังที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนสปริงนะครับ หมุน หมุนเฉพาะระยะเสียแล้วก็ระยะลากไกเนี่ย ซึ่งเป็นไกเดิมจากโรงงาน สามารถยิงทำกลุ่มปั้น X ได้ นะครับ สามารถยิงทำกลุ่มปั้น X ได้ ยิงแม่นเหมือนเดิมนะครับ ยิงแม่นเหมือนเดิม
เอาอีกดิไม่มีก็ได้นี่
โอเค
เราเอาลูกคอนแทคมันดี
เนาะไขข้อข้องใจเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามครับ กดติดตามช่องเป็ดนักล่าครับ มีปืนอีกเยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะปืนจุดสองสองนะครับ
ไอ้บริป้าไป
ในสนามวันนี้ กระบอกนี้ก็ แต่งเท่าๆกันนะครับ แต่งเท่าๆกัน อันนี้ปืนน้องอาร์ม กระบอกเนี้ยปืน ปืนน้องแพทนะครับ โอเค แม่นทั้งสองกระบอก ก็คือทดสอบให้ดูกระบอกเดียวพอ กระบอกนี้ก็คงแม่นไม่ต่างกันนะครับ เป็นเป็นปืนล็อตเดียวกัน ตัวนี้เป็นรหัส ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือปีที่ผลิตที่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปืนผลิตใหม่เลยนะครับ โอเค อย่าพัดถ่ายร้อยบ่ โอ้ ใส่หมอนอยู่
อ่าแล้ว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 
คุณแพทนะครับ เจ้าของปืน ก็ลองปั้น X ดูนะครับ เราเอง ปืนแบบว่าเขาเอ่ยว่าสายประหยัดนะ แสนหกเท่ากับแค่หกพัน คุณแพทนะครับยิงที่ระยะห้าสิบเมตร ทดสอบกลุ่มละห้านัดห้ากลุ่มนะครับ
ผมว่ามีสมัคร
โอ้โอ้เราบอกครับ
ตรงนี้แล้วครับ
ครับ ยิงจบครับเดี๋ยวเราเอาเป้าที่คุณแพทยิงทดสอบมาดูกันใกล้ๆนะครับโอเคครับ
มาเปียวมาเปียวมา ทันเบียร์ ทันเบียร์เปียว
กลุ่มกระสุน เป้าแผ่นที่สองที่ที่คุณแพทยิงนะครับก็ ใช้กระสุนยี่ห้ออีเล่
อ่า
ฟอสนะครับตัวนี้กล่องสีขาวตัวหนังสือสีม่วง ถ้าใช้เปรียบเทียบโดยเหรียญสลึง
อ๋ออ่ามันต้องถอดล้อขึ้นสี่วงก่อน
ก็ยังเห็นขอบนะครับ ก็ยังเห็นขอบ
ทีนี้มันยังไม่ได้ถอดใช่ไหมอย่าเพิ่งก็ได้
เป็นเห็นขอบทุกกลุ่มน่าจะเป็นที่ความแรงของกระสุนนะครับ แถมยังมีบางนัดที่หลุดออกมาด้วยนะครับ
คิดคิดคิดเดี๋ยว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 ค่อยว่ากัน
กลุ่มนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญบาทนะครับ
ทันเบียร์ถอยไปทันเบียร์
น่าจะเป็นที่กระสุนโอเคครับ
อยากที่